บทสรุปผู้บริหารนะไม่ว่าเราจะทำธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่ธุรกิจเกษตรนะครับต่างจังหวัดเล็กๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันต้องมีตัวบทสรุปผู้บริหาร ซึ่งบทสรุปผู้บริหารเนี่ยเราจะต้องเขียนไว้นะว่า ธุรกิจเรามีโอกาสอะไรบ้างทำอะไรบ้างอย่างไรบ้างนะครับเพื่อเวลาใครมาถามเนี่ยเราจะสามารถตอบได้อย่างรวดเร็วและกระชับแล้วมันก็จะคมมากๆเขาก็จะเข้าใจง่ายมันมีอยู่4อย่างที่ประกอบเข้าไปในนั้นนะข้อแรกก็คือเป้าหมายและพันธกิจว่าเราจะทำอะไรขายอะไรขายกับใครมีใครเป็นลูกค้าบ้างนั่นคืออย่างแรกนะครับเราต้องใส่ลงไปนะครับส่วนเรื่องที่2คือรายได้ที่คาดการณ์นะครับแล้วก็ระยะเวลาในการคืนทุนนะครับอันนี้ต้องคำนวณนะครับเพราะว่าเราใครมาถามปุ๊บเราพูดได้ปั๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเตรียมตัวมาดีส่วนข้อที่3ก็คือเรื่องของเงินทุนนะครับบางคนนะครับบอกว่าทำไมไม่เริ่มทำธุรกิจทุกทีเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินทุนนะครับพอถามก็ไปปุ๊บต้องใช้ทุนเท่าไหร่ครับกลับตอบไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือบทสรุปที่เราต้องเขียนไปเงินทุนนะครับต้องใช้เท่าไหร่นะครับชัดเจนเขียนลงไปเลยนะครับส่วนข้อที่4นะครับการตลาดและคู่แข่งนะครับว่าเราจะมีวิธีการทำการตลาดอย่างไรเราจะทำช่อง YouTube เราจะทำช่อง TikTok นะครับหรือว่าเราจะมุ่งตรงไปที่ลูกค้าโดยตรงนะครับหรือว่าเราจะติดป้ายโฆษณาให้ทั่วนะครับการตลาดให้ชัดเจนว่าจะมีอะไรแล้วก็ตัวสินค้าเราวางตำแหน่งไว้ว่าอยู่ในสินค้าพรีเมียมสินค้า luxury หรือว่าสินค้าที่เป็น local นะครับที่จะสามารถขายได้กับทุกคนสามารถซื้อได้จับต้องได้ราคาไม่แพงนะครับอันนี้ก็ต้องใส่ไปชัดเจนนะครับนี่ก็คือบทสรุป4ข้อสำหรับผู้บริหารที่จะต้องเขียนและอ่านและพูดให้ขึ้นใจนะครับเวลาเราคุยกับใครที่จะเป็นร่วมหุ้นกับเราหรือว่า present ขอเงินทุนอย่างเงี้ยเราพูดบทสรุปตัวนี้ไปเนี่ยเขาจะเข้าใจนะครับแล้วค่อยไปลงลึกในรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็จะทำให้เราสามารถ มีพันธมิตรมีเงินทุนแล้วก็ทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะครับวันนี้พ่อเลี้ยงมาฝากกันนะครับไปนะครับสวัสดีครับ